ฮัลโหลครับสวัสดีครับวันนี้ผม OverRed เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ครับผมก็ไม่รู้ว่า episode ที่เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะกูลืมนะครับก็ไม่ได้ทำตั้งนานครับสาเหตุที่ไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะว่ากูขี้เกียจนะครับและไอคลิปที่แล้วอ่ะไอคลิปอะไรนะไอคลิปไอ Murder Mystery ของผมนะครับก็เป็นใช่ครับมันเป็นคลิปดองผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะมีเสียงหนึ่งอ่ะมันเหมือนเสียงน้ำลาย อ่ะเนี่ยเสียงนะมันทำให้เสียบุคลิกของคลิปครับไอ part นี้นะครับผมก็จะไปWoodlands Mansion ครับ
2 hours later.
ถึงแล้ว นี่ครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นปราสาท Nether Fortress <laughs> ไม่ใช่ปราสาท Nether Fortress ดิแม่งก็มืดแล้วครับตอนกูมาถึงแม่งมืดเลยไป let's go โอ้โหท็อตกูก็ไม่ค่อยจะมีขาดแคลนเหลือเกิน Let's go สวัสดีเพื่อนๆไอ้คลิปมันน่ากลัวไหม โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็นนี่ ใจเย็นก่อนมึงอ่ะไอ้โอ้โหนี่มึงเนาะ สวัสดีนะเพื่อนโอ้ไอ้ มึงใจเย็นไอ้มึงใจเย็น แปะตรงนี้ก่อนแปะตรงนี้อันนี้คืออะไรวะ สนามมวยปั้มเหรอ นี่เฮ้ยมันมีอะไรขึ้นมาด้วย มันมีที่ขึ้นด้วย อะไรมึงอะไรมึง โอ้ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ ใจเย็นไอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็กูพังไอ้ เฮ้ยหายแล้วมันมีเสียงแรงกระแทกผมลืมก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับเสียงกระทบของ การกดหน้าจอ เฮ้ย gunpowder ต้องการ ไอ้อุ้ย charcoal มาโอ้โหแม่งกากเกินเห็นไหมผมบอกแล้วโทรศัพท์ผมมันกากอะอะไรมึง สวัสดีครับ ขอมาปักท็อตหน่อยนะ ไอ Wither ใช่ Wither เหรอไอ พ่อมดอยู่ไหนวะผมต้องการเฮ้ยวัดตุ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เกินเกินเกินสงสัยมันเป็นอัปเดตของ 1.18 มั้งมันเลยบั๊กแบบเนี้ยโคตรเกินไหน แล้วกูจะทำยังไงเนี่ยดูเกินเกินมึงเกินไปแล้ว แล้วมึงกี่นาทีแล้ว13 นาทีเองแล้วให้กูตัดยังไงไหน กูไม่ต้องตัดแล้ว ดู 1.18 มันเท่ากับผมดิทำไมกูไม่ รีบอัดตั้งแต่ก่อนมัน 1.18 วะหรือทำไมกูไม่ต้องอัปเดตก็ได้ที่หลังผมจะไม่อัปเดตนะครับไปทางนี้ดีกว่าโอ้สวัสดีครับ Keepers It is the Keepers โอ้ my god ไอ้ spider ผมอะไรวะ โอ้โอ้มา โอ้ชีสเค้ก มามึงอ่ะไอ ของกูโหดอยู่แล้วอะครับ คนอื่นแบบบุก Woodlands Mansion เนี่ยแบบเอ้ยโคตรโคตรนานอ่ะ กูเนี่ยบุกแป๊บเดียวอีก มึงดู โคตรปวดใจอ่ะไปเรากลับกันดีกว่าเฮ้ยยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับเออกูลืม โอ้ my god มา Hello guys อุ้ยตีไม่โดนเลยตีไม่โดนเลย ขอโทษกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้าเกิดเสียงมันเข้านะถ้าเกิดเสียงไม่เข้าก็ รอดไป แต่เสียงมันก็น่าจะเข้าแหละดู ตรงนั้นเป็น woodland ครับใช่ป่าวว่าเขาเรียกว่าป่า woodland ใช่ไหมตอนนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่มึงดูฝั่งนี้ ไอ้มึงดูเถาวัลย์โคตรบั๊กเลย เกินมึงเกินไปก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแล้ว แม่งแบบโคตร fail อ่ะคือมึง fail เกินไหน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม bye นะครับ